เดนมาร์กเก็บ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่ำสุด
อ่าครับ <laughs> ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่ยี่สิบล้านเก็บเท่าไหร่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเขาเก็บมาเพื่อเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข
ครับ
เขาเก็บเนี่ยพอคุณรวยมากไปแล้วก็ต้องเก็บ
ครับ
นะภาษีถือครองที่ดินที่ดินก็จะถือมากเกินไม่ได้
ครับ
เขาจะแบ่งเพื่อให้ทุกคนมีที่ทำกินอยู่ดีกินดี
นั่นหมายถึงว่าตัวเป้าหมายจริงๆมันต้องมองให้ขาดหรือมองให้ชัดก่อนว่าแรงงานประเทศไทยที่เป็นกงล้อสำคัญกงตัวจักรสำคัญเนี่ยเขาได้อยู่ได้อย่างมั่นคงหรือไม่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องคือคือถ้าประเทศชาติมั่นมั่นคงประชาชนเป็นสุข
ครับ
หลักมันอยู่แค่นี้นี่คือวิสัยทัศน์
ครับ
คุณเป็นรัฐบาลบริหารประเทศคุณจะทำยังไงการบ้านมีแค่นี้
ครับ
การบ้านของคุณวันนี้ ทุกสำนัก คณะเศรษฐศาสตร์สำนักไหนก็ตามบอกว่าวันนี้ช่องว่างระหว่างคนจนคนรวยมันมากรวยกระจุกจนกระจายสองการคอร์รัปชันสามความไม่เป็นธรรมในสังคมความไม่เสมอภาค
ครับ
อันนี้เป็นตัวเลขทั้งโลกเขารู้กันหมดอ่ะ
นักการเมืองเป็นภาคแรงงานไหมครับ
ที่จริงนักการเมืองเนี่ยถ้าหากว่า
ก็คือแรงงานชนิดหนึ่ง
แรงงานเช่นข้าราชการก็แรงงาน
ข้าราชการก็แรงงาน
ครูพวกนี้แรงงาน
แต่มันกลายเป็นว่านักการเมืองกับข้าราชการเนี่ยมีรายได้ที่ออกกฎหมายรองรับ แต่ขณะที่ประชาชนไม่ได้มีการรองรับ แล้วและฝ่ายแรงงานพอจะสู้กันก็
ไม่มี
ค่อนข้างเหนื่อย วันนี้รวมเป็นสมาพันธ์เนี่ยก็ก็ต้องแบ่งเป็นแต่ละหน่วยใช่ไหมครับ
ใช่ หลักใหญ่ของการบริหารประเทศนะครับไม่ว่าใครจะทำอาชีพอะไรก็คือจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอน
ครับ
คนทุกคนมีหลักประกัน
เป็นสัจจะชีวิตแบบนี้ครับ
เพื่อต้องการให้คนนี่เอาความรู้ความสามารถความฉลาดที่แตกต่างกันเนี่ยเอามาใช้เต็มที่
ครับ
เพื่อประเทศจะเจริญอย่าไปถ่วงเขา
ครับ
ถ้าเขาอดเขาไม่มีกินเนี่ยเขาก็คิดแต่เรื่องจะกินอ่ะ
ครับ
มันไปไม่ได้พอไปไม่ได้ไปแข่งกับประเทศไหนก็ไปไม่ได้
แสดงว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในเรื่องการบริหารรัฐเนี่ยมองมิติของแรงงานเนี่ยผิดพลาด
เนี่ย
จากกรณีที่จะมองว่ามนุษย์เป็นมนุษย์ที่ต้องดำรงชีวิตเนี่ย
ว่า เพราะว่าพวกนี้ไม่มีจิตสำนึกในเรื่องเป็น จิตสำนึกในความเป็นรัฐนี่ไม่มีแต่มีจิตสำนึกในเรื่องทุน
ครับ
พอเข้าไปทำงานก็คิดกำไรขาดทุน
เห็นแก่เงินครับ
อ่ากำไรขาดทุนเริ่มตั้งแต่ซื้อเสียงแล้ว ซื้อเสียงเข้าไปก็ถอนทุน
ครับ
ทำอะไรคิดในเรื่องกำไรขาดทุนถ้าเราไปดู อุดมการณ์ดูศาสนสุภาษิตทุกบอกคนที่ฉลาดนั้นต้องทำเพื่อ ส่วนส่วนใหญ่
ส่วนรวมครับ
นะคนที่ฉลาดนะ และคนโง่เนี่ยเป็นผู้นำไม่ได้
ครับ
พาโลอปารินายโกคนโง่เป็นผู้นำไม่ได้แสดงว่าคนเห็นแก่ตัวมันเป็นไม่ได้
ครับ ครับ
แต่บ้านเมืองนี้มันมีคนเห็นแก่ตัวเป็นผู้นำเป็นแล้วเป็นอีกเป็นแล้วเป็นอีกหลายคณะผลัดเปลี่ยนกัน
แต่มีมีความพยายามของคนที่มีอำนาจพยายามจะไม่อธิบายสิ่งเหล่านี้ให้คนเข้าใจว่าในภาพรวมของคน หกสิบห้า ล้านคนของประเทศเนี่ยภาคแรงงานที่มีรายได้กับภาคแรงงานที่ไม่มีรายได้เนี่ยมันมีสัดส่วนเท่าไหร่และจะอยู่กันยังไงใช่ไหมครับ
อ่าก็ไม่อธิบายเพราะว่าอธิบายตัวเองเสียประโยชน์เนี่ยพอบอกว่าเก็บภาษีมรดกเนี่ยเอ้ยไม่ได้
ครับ
ของฉันเยอะอ่ะ
ทั้งๆที่คนรวยคนมีเงินส่วนใหญ่กินทั้งชาติก็ไม่หมดแต่ไม่รู้จะหอบไว้ทำไม
เนี่ย ไม่หมด ไม่หมด
ครับ
คือเขาไม่มีจิตสาธารณะถามว่านับถือพุทธไหม
ครับ
เอาละทุกศาสนานะศาสนาสอนกันหมดถามว่าแล้วพระพุทธเจ้าอ่ะ
ครับ
อ่านประวัติแล้วเห็นซึ้งจังทอดกฐินกันจังเลย
ครับ
แค่คุณเดินตามรอยสักขี้เล็บได้ไหม
ครับ
เนี่ยมีแล้วเนี่ยไม่ได้เอาไปอะไรเสียสละหมดเลยแต่คุณไม่ต้องขนาดนั้นแหละแต่คุณอย่าโลภ
ซึ่ง
นะให้เอาสักขี้เล็บของพระพุทธเจ้าได้ทำได้ไหม
ครับ
อย่าอย่ายกมือไหว้อย่างเดียวอย่าทอดกฐินทอดกฐินก็หวังจะรวยอีกนะนั่นน่ะ
ครับ
อุทิศแล้วขอให้รวยขอให้รวยนะไม่ใช่ไม่ใช่ไปทอดเพื่อเสียสละนะ
แต่นี้เมื่อเมื่อปรัชญาเบื้องต้นความเข้าใจเบื้องต้นมันไม่ได้เนี่ย และทางสหภาพต้องมารวมกันอย่างเหน็ดเหนื่อยท่ามกลางการต่อต้าน จากนายทุนกับกลุ่มนักการเมืองซึ่งไปมีอำนาจอยู่เนี่ย ในแง่ของ อย่างอย่างน้อยที่เคยได้ยินกันมากคือสหภาพการรถไฟใช่ไหมครับ ที่ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานเป็น จะจะเรียกว่าเป็นชั่วอายุคนได้ไหมครับ
เกิน
เกินชั่วอายุคน
ครับ
คือวันนี้สถานะของ อย่างการรถไฟเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ต่อสู้มามีครอบครัวที่อยู่ในสหภาพการรถไฟเนี่ยก็มากมาย มหาศาลการต่อสู้เพื่อจะให้ให้ได้พื้นฐานอย่างที่ท่านสมศักดิ์ว่าเนี่ย คุณสาวิตมองไงครับได้หรือไม่ได้หรือว่ายังเจออุปสรรคอะไรครับ
ก็ผมคิดว่ามัน การสู้นี่มันได้อยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าเรา มันเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะแคบๆในแง่ของการมองคนให้เป็นคน
ครับ
มันภาวะการกดขี่ขูดรีดเอารัดเอาเปรียบมันก็มีอยู่อย่างต่อเนื่องประชาชนก็ก็จนลงทุกวันผมถามว่า สิ่งเหล่านี้ผู้บริหารประเทศรู้ไหมรู้ไม่ใช่ว่าไม่รู้
ครับ
ทุกๆอย่างไม่ใช่เป็นความผิดพลาดแต่เป็นเรื่องของการวางแผนอย่างแยบยลเพื่อให้คนเป็นแบบนี้และเพื่อตัวเองได้ร่ำรวยขึ้นเพราะฉะนั้นในสถานการณ์ในสหภาพทุกแห่งมันก็
ครับ
ที่ยืนหยัดมาได้ทุกวันนี้เนี่ยสู้กันมาอย่างยาวนานเนี่ยผมก็คิดว่า เราสู้กับ หลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะในสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยด้านหนึ่งเนี่ยสิทธิประโยชน์ของพนักงานนี่แน่นอน
คือเราเรามองอาจจะมองทั้งประเทศไม่ได้เนื่องจากมันใหญ่เกินกว่าที่จะรับผิดชอบมองเฉพาะขอบเขตการทำงานองค์กรก่อนใช่ไหมครับ
ก็คือต้องทำสองส่วนคือด้านหนึ่งเนี่ยคือว่าสหภาพมันมีสมาชิก
ครับ ครับ
ปากท้องของสมาชิกภาวะเศรษฐกิจของสมาชิกก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องทำซึ่งปฏิเสธไม่ได้
ครับ
นะฮะแล้วนอกเหนือจากมองภายในแล้วเนี่ยก็ต้องดูภายนอกด้วยเพราะว่าโดยหลักการของการทำงานของสหภาพก็คือ เราคิดเสมอว่าสังคมดี ชีวิตเราดีถ้าสังคมเลวชีวิตเราดีไม่ได้
ครับ
อันนี้เป็นหลักโดยทั่วไปเพราะนั้นเนี่ยมันต้องทำในสองส่วนปฏิเสธส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้เพราะฉะนั้นการต่อสู้ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับบ้านเราเนี่ย การต่อสู้ของพี่น้องชาวไร่ชาวนากรรมกรทั้งหลายเนี่ยมันถูกกระทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ผู้นำถูกจับติดคุกถูกประหารชีวิต
แต่ชาวไร่ชาวนาก็ไม่มีสหภาพไม่มีกำลังที่จะไปตั้งสหภาพและถือว่า อันนี้อันนี้อันนี้ผมข้อมูลจากทางเยอรมันเองว่าชาวไร่ชาวนาเป็นข้อมูลตกสำรวจนี่จริงไหม
ก็ก็เป็นเรื่องจริงแต่ว่าก็พยายามที่จะแยกแยะแยกย่อยแต่ถามว่า
ไม่มองว่าชาวนาเป็นเป็นแรงงาน
อ่าใช่พยายามแยกอันนี้คือภาคเกษตรอันนี้ภาคอุตสาหกรรม
ครับในขณะที่ต่างประเทศเขามองว่านี่คือแรงงานสำคัญ
คือแรงงานทั้งหมด
ครับครับ
ตามจริง ชาวนาชาวไร่แต่ก่อนก็มีการรวมกลุ่มกันอย่างเช่นสหพันธ์ชาวนาชาวไร่ก็มีการรวมกลุ่มเข้าต่อสู้เคลื่อนไหวเมื่อเหตุการณ์
ครับ
สิบสี่ ตุลาคมอะไรเนี่ยพลังสามประสานนิสิตนักศึกษาชาวนากรรมกรก็ร่วมกันเคลื่อนไหวต่อสู้แต่ว่าเมื่อลุกขึ้นมาสู้มันก็ถูกกระทำถูกจับถูกฆ่าถูกติดคุกอันนี้ก็คือเป็น
ครับ ครับ ครับ
ประวัติศาสตร์ของบ้านเราที่เป็นแบบนั้นมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นถึงยุคนี้ก็ถามว่า มันลักษณะแบบนั้นยังมีอยู่ไหมมันยังมีอยู่แต่รูปแบบในการที่จะทำลายมันมี
อืม
มันมีความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเพราะในแง่บริบทของการต่อสู้ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่พิมศักดิ์ได้พูดในตอนต้นว่าเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำก็ดีเรื่องของอัตราค่าครองชีพเมื่อเปรียบเทียบจากปีหนึ่งเก้าจนถึงปัจจุบันเนี่ย เปรียบเทียบจากราคาทองเนี่ย นั้นปัจจุบันนี้ผมคิดว่าภาวะการกดขี่ขูดรีดเอาเปรียบเนี่ยมันเยอะขึ้นนะมันมากขึ้น แต่ที่มันมองไม่ค่อยเห็นเนื่องจากว่ามันสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
เพราะอะไรครับเพราะอะไรถึงมองไม่เห็นในขณะที่ความเดือดร้อนก็มีอยู่จริงในทุกๆวัน
เพราะว่าโดยภาวะที่ก็ทำให้คนเนี่ยต้องทุกข์ยากยากจนต้องดิ้นรนเอาตัวรอด
ครับ
เพราะฉะนั้นความคิดในแง่ของปัจเจกบุคคลภายใต้ระบบเศรษฐกิจทุนเสรีนิยมในปัจจุบันเนี่ย นะมันเป็นภาวะที่ทำให้คนเนี่ยเห็นแก่ตัวมากขึ้น
อืม
แล้วก็พยายามที่จะ ระบบนี้พยายามหล่อหลอมให้คนเห็นแก่ตัว นะฮะความคิดในเชิงปัจเจกบุคคลนี่สูงมากในปัจจุบัน
เพื่อจะได้ไม่ไปสนใจกำไรของคนที่เขาวางแผนมาเพื่อจะเอากำไรสูงสุด
ก็ไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ที่สำคัญฝ่ายหนึ่งก็ไม่ต้องการให้รู้ฝ่ายนี้ก็ไม่ต้องการให้ไม่สนใจเพราะว่าทุกคนก็ต้องสะสม
ครับ ครับ ครับ
ต้องหากินหาเช้ากินค่ำ อะไรเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นก็เลยทำให้สภาพการเคลื่อนไหวการต่อสู้
ครับ
ของคนในบ้านเราเนี่ยหรือแม้กระทั่งในต่างประเทศด้วยภาวะเช่นนี้เกิดขึ้น ทั่วโลกภายใต้ระบบเศรษฐกิจทุนเสรีนิยมที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าในบริบทในปัจจุบันในการต่อสู้เนี่ยผมคิดว่ามันถ้าเปรียบเทียบกับแต่ก่อนกับปัจจุบันเนี่ยมันสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นมันหลายเรื่อง
ครับ
ที่ที่มันรุนแรงแต่ว่าคนไม่รู้ไม่ทราบคนนิ่งเฉยแล้วก็เย็นชายกตัวอย่างเช่นเรื่องของพลังงานก็ดีเรื่องราคาสินค้าอะไรต่างๆก็ดีเนี่ย
ครับ
มัน มีช่องว่างมี ไม่สมดุลกันเยอะแยะมากมายแต่ถามว่า คนรู้ลึกไหม รู้ ว่าของมันแพงแต่ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือเกิดขึ้นจากการวางแผน
ครับ
เมล็ดพันธุ์พืชก็ดีทรัพยากรก็ดีมันถูก เบียดบังเอาไปจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้ที่กำลังสู้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ที่บอกว่าด้านหนึ่งนี่สู้ ปัญหาปากท้องที่จำเป็นต้องสู้เพราะว่าค่า ครองชีพมันสูง
มันเป็นการดำรงชีวิตของประชาชน
การลงชีวิตจึงจำเป็นที่จะต้องมีจำเป็นต้องทำแต่อีกด้านหนึ่งในภาวะทางด้านสังคมเนี่ยการเคลื่อนไหวทางด้านสังคมกระบวนการแรงงานก็จำเป็นที่จะต้องมีและต้องต้องสู้กันทั้งสองแนวทางคือทั้งในทั้งนอกต้องสู้กันต้องประสานกัน
จะเป็นครับ ครับ จริงๆแล้วถ้าถามถ้าถามตั้งสติแล้วถามว่าตกลงวันนี้คนที่กำลังทำงาน ต้องดำรงอยู่ สู้กับใครครับ
คือผมว่า
สู้กับคนมีอำนาจที่เป็นนักการเมืองสู้กับทุนสู้กับใคร
คือด้านหนึ่งเนี่ย มันก็เฉพาะหน้ามันก็ต่อสู้กับคนที่ใกล้ชิดก่อนอย่างเช่นระดับผู้บริหารระดับนายทุนเจ้าของสถานประกอบการ
ครับ ครับ
รัฐบาลที่ไม่มีลักษณะของธรรมาภิบาลลักษณะที่ รัฐบาลเป็นตัวแทนของชนชั้นนายทุนเอารีดเอาเปรียบคนยากคนจนนี้ก็ต้องสู้
ก็คือ คนที่โกงเข้าไปอยู่ในรัฐบาลพูดง่ายๆครับ
ใช่แต่ว่าโดยหลักจริงๆเราตอนนี้เราสู้กับโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจที่ไม่เป็นธรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ประชาธิปไตยที่มีการพูดถึงกันเนี่ยผมคิดว่ามันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ประชาธิปไตยเมื่อเราพูดถึงเชิงหลักการเป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนทางเศรษฐกิจมันก็ควรที่จะเป็นแบบนั้นแต่ถามว่าวันนี้ เราพูดถึงประชาธิปไตยเป็นไหมเพราะนั้นนี่คือสถานการณ์ของประเทศไทยในวันนี้ที่ผมคิดว่า วันนี้เนี่ยมันต้อง มันมองแค่ส่วนส่วนใดส่วนหนึ่งนี่ไม่ได้คือมันต้องมองทั้งระบบ
คือมันมีความต่างอันหนึ่งที่ผมเห็นก็คือ เวลาเข้าไปยืนอยู่ในสังคมเยอรมัน
ครับ
เขาบอกทุกคนคือภาคแรงงานหมด
ใช่
แต่แต่พอมากลับมาประเทศไทย ประเทศไทยบอกไม่ใช่ภาคแรงงาน
คือเขาพยายามที่จะ
มันคือมันคืออะไร
คือเขาพยายามที่แยกย่อยอย่างเช่นในวันนี้เนี่ย
ครับ
เขาใช้กฎหมายบางทีอย่างเช่นวันนี้เนี่ย
ครับ
แรงงานเอกชนเนี่ยเขาอยู่จะอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับหนึ่ง
ครับ
รัฐวิสาหกิจก็อยู่ภายใต้กฎหมายฉบับหนึ่ง แรงงานที่เขาเรียกว่าแรงงานนอกระบบที่เขาพยายามพูดกันติดปากแต่ว่าแรงงานพวกนี้คือแรงงานที่กฎหมาย
ครับ เอื้อมไปไม่ถึงครับครับ
สวัสดิการต่างๆเอื้อมมันไม่ถึงเนี่ย ยี่สิบหกล้านในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีกฎหมายอีกฉบับหนึ่ง ข้าราชการ สามสี่ ล้านคนเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับหนึ่งเขาพยายามที่แยกย่อยคน
อืม
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วใส่แนวคิดในลักษณะของไม่เชื่อมสัมพันธ์ถึงกันและกัน
ครับ
มันก็เลยทำให้เกิดภาวะการแยกย่อย
คือต่างคนต่างเข้าใจโดยไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วทั้งหมดคืออันหนึ่งอันเดียวกันที่จะต้อง
อันหนึ่งอันเดียวกัน
จัดระบบอย่างที่ท่านสมศักดิ์ว่าตั้งแต่เกิดจนถึงเชิงตะกอนในฐานะคนที่เกิดมาในโลกนี้จะต้องมีแรงงานใช้อะไรบ้างที่เกิดประโยชน์
อืม
แต่กลายเป็นว่านักการเมืองซึ่งวันๆไม่ได้ทำอะไรแต่ผู้สร้างปัญหาให้ประชาชนเนี่ยรายได้มากมหาศาลจะออกจะขึ้นเงินเดือนเท่าไหร่กูก็ขึ้นเลย
ใช่
ในขณะที่ประชาชนที่เป็น ที่มองเห็นเด่นชัดที่เหงื่อไหลใครย้อยคือภาคแรงงานที่เป็นผู้ที่สร้างแผ่นดินขึ้นมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่าจะมีการขึ้นค่าแรงทีหนึ่งก็ต่อสู้กัน เยอะ
ความจริงสามร้อยบาทนี่มัน มันเป็นที่พูดถึงค่าจ้างขั้นต่ำความจริงราคาอย่างที่พี่ศักดิ์บอกไม่ค่อยไม่มันไม่ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ
ครับ
ในปัญหาคือว่าค่าครองชีพต่างๆในราคาสินค้ามันอยู่ที่ตรงไหน
อืม
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องการต่อสู้เรื่องค่าจ้างความจริงเราสู้เรื่องค่าจ้างที่เป็นธรรม
ครับ
ไม่ใช่ค่าจ้างขั้นต่ำ ความจริงไอ้ค่าจ้างที่เลี้ยงคนได้ สามสี่ คนอย่างที่บอกเนี่ยทางเราก็มีข้อมูลในการที่จะไปสำรวจคนงาน
ครับ
สี่ห้าพัน คน
ครับ
แล้วก็เฉลี่ยออกมาที่จะยืนหยัดอยู่ได้ยืนอยู่ได้กับสี่คนในครอบครัวเนี่ย
ครับ
มันตกอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาทต่อวันนะ
ครับ
ต่อวันแต่วันนี้สามร้อยบาทมันก็ไม่พอแล้วยิ่งวันนี้ก็ยิ่งไม่พอใหญ่วันนี้สามร้อยบาทได้กรุงเทพปริมณฑลบวกอีกหนึ่งจังหวัดก็คือภูเก็ต
ครับ
ก็คือเป็นเจ็ดจังหวัดนำร่องและจะประกาศพร้อมกัน วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก สามร้อยบาทเท่ากันทั้งประเทศอันนี้ก็เป็นข้อเสนอของพวกเรา
ครับ
ว่าทำไมว่าต้องค่าจ้างต้องเท่ากันทั้งประเทศเพราะว่าวันนี้ในค่าจ้างที่มันต่างกันวันนี้มันมีถึงสามสิบสองราคาค่าจ้างมันไม่เหมือนไม่เท่ากันทั่วประเทศมันมีสามสิบสองโซน ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเมื่อค่าจ้างไม่เท่ากันเนี่ยมันก็เกิด แรงงานที่อยู่ปลายทางชายขอบก็อพยพเข้ามาสู่ที่
ครับ
ที่ค่าจ้างที่มันสูงกว่าอพยพเข้าสู่เมืองก็นั้นทำให้เมืองเกิดการกระจุกเพราะว่าทำให้เขาเรียกว่าทำ
สภาพความเป็นอยู่อะไรเสียหายหมดเลย
เสียหายหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้ค่าจ้างให้มันเท่ากันนะครับสถานประกอบการทั้งหลายมีอยู่ก็สร้างระบบโลจิสติกส์การขนส่งให้มันดี
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็นำการขนส่งแล้วก็กระจายคนไปอยู่ตามหัวเมืองอะไรต่างๆอยู่กับบ้านอยู่กับชนบทอยู่กับครอบครัวสร้างระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้มันดีมันก็สามารถที่จะไปได้ลดค่าใช้จ่ายเยอะ
ถ้าเกิด ถ้าเกิดรัฐบาลก็ฟังตรงนี้ปุ๊บมองเห็นภาพแล้วเขาทำเลยเนี่ย ตกลงแล้วรัฐบาลเข้าใจไหม
ถ้าถ้าทำถ้าทำแบบนี้นะผมว่าเขาเข้าใจนะ
ครับ ครับ
นะ
แต่มีตัวเลขที่ที่ไม่ได้พูดให้ตกใจนะครับแต่เป็นตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทย ออกรายงานพูดถึง ภาระหนี้สินของประชาชนภาคครัวเรือนนะครับ
ครับ
แม้วันนี้โดยใช้คำว่า คนที่มีรายได้ต่ำกว่าเดือนละ สองหมื่นห้าพัน มันบอกนัยยะอะไรครับ
จะอยู่ไม่ได้
จะอยู่ไม่ได้
เอ่อเขาบอกคนที่มี รายได้ต่ำกว่าเดือนละ สองหมื่นห้าพัน อยู่ในอาการน่าเป็นห่วง
คืออยู่ไม่ได้
ครับ
เขาอยู่คือ
อันนี้อันนี้พูดแบบพูดแบบทางการใช่ไหมครับ
พูดให้ดูดีใช้ภาษาทางวิชาการบิดเบือนความเป็นจริงก็คือต่ำกว่านั้นคืออยู่ไม่ได้พูดง่ายๆ
ดูดี ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สามร้อยบาทก็เท่าไหร่เก้าพันปริญญาตรีหมื่นห้าแล้วมันจะอยู่ได้ยังไงและประเทศชาติจะพัฒนาไปไปยังไง
ครับ ครับ แล้วบางคนมีเรื่องเช่าบ้าน มีเรื่องซื้อก่อนออมมีเรื่องไปเป็นหนี้ก่อนจนหนี้สินล้นพ้นตัว มีเรื่องของการซื้อสินค้าที่มีราคาที่รัฐบาลคุมไม่ได้จนเกิดค่าครองชีพสูง
คือทั้งนั้นนี่คือปัจจัยที่ทำให้คนอยู่ยากมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องสามร้อยบาทเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอาจจะหยับไปอีกก็ยิ่งเป็นปัญหากันไปใหญ่
ครับ
นะครับ
แต่ตรงนี้มันมันจะเป็นตัวอธิบายไปถึงจุดหนึ่งไหมครับที่รัฐบาลหรือว่าผู้ประกอบการพูดว่าแต่แรงงานถ้าจะต้องมีรายได้เพิ่มรายได้เพิ่มก็ต้องเป็นแรงงานมีฝีมือ จะเอาแต่เรียกร้องรายได้เพิ่มโดยไม่มีฝีมือไม่ได้
ก็คือวันนี้ความจริงเนี่ยไอ้ไอ้แรงงานเนี่ยมันมีฝีมือหมดพัฒนามาห้าปีสิบปีมันจะไม่มีฝีมือได้ไงกับงานที่มันทำแต่ว่าในขณะที่ก็ต้องกินค่าจ้างขั้นต่ำอยู่คือกำหนดแล้วก็กินค่าจ้างขั้นต่ำถามว่าฝีมือแรงงานก็มีไหมก็มี
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมฮะงานระดับล่างๆเดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีแล้วล่าสุดสมาคมผู้ประกอบการเรื่องบ้านจัดสรรใช่ไหม
ครับ
หลังจากที่พม่ากำลังปรับตัวพัฒนาประเทศขนาดใหญ่นี้แรง